ระวังความคิดเพราะมันจะกลายเป็นคำพูด ระวังคำพูดเพราะมันจะกลายเป็นการกระทำ ระวังการกระทำเพราะมันจะกลายเป็นนิสัย จงระวังนิสัยเพราะมันจะกำหนดชะตาชีวิตของเราเอง มันไม่สำคัญหรอกว่าใครคิดยังไงกับเราครับ แต่มันสำคัญตรงที่ว่าเราคิดยังไงกับตัวเองมากกว่า จงเคารพศรัทธาในคุณค่าของตัวเอง ให้เกียรติจิตวิญญาณของตัวเอง และส่งต่อสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ครับ คนที่มีความสุขมากที่สุดจะใช้ชีวิตยุ่งยากน้อยที่สุด คนที่อ่อนน้อมถ่อมตนมากที่สุด มักจะเป็นคนได้เปรียบที่สุด คนที่รวยที่สุดจะโอ้อวดน้อยที่สุด คนที่มีอิสระมากที่สุดจะแคร์น้อยที่สุด คนที่พัฒนาตนมากที่สุดจะมีอีโก้น้อยที่สุด คนที่เก่งที่สุดจะหวงวิชาน้อยที่สุด คนที่ใจกว้างที่สุดจะทำดีเอาหน้าน้อยที่สุด คนที่เห็นคุณค่าคนมากที่สุด จะเรียกร้องจากผู้อื่นน้อยที่สุด คนที่ผลงานดีที่สุดจะวิจารณ์น้อยที่สุด คนที่จริงใจที่สุดจะคบเพื่อนน้อยที่สุด และคนที่ฉลาดมากที่สุดจะขี้อวดน้อยที่สุดครับ บุคคลจะดีได้ต้องผ่านไม่ดีมาก่อน บุคคลนั้นจะรู้ได้ว่าสว่างเป็นอย่างไร บุคคลนั้นต้องรู้จักความมืดเสียก่อน บุคคลจะรู้จักความสุขได้ต้องรู้จักความทุกข์เสียก่อน บุคคลจะเบื่อหน่ายในทุกข์และสุขได้ ต้องไม่ยึดในทุกข์ในสุขนั้นแล